ชีวิตของคุณจะเป็นเศรษฐีขาขึ้นตลอดกาล สิ่งที่คุณจะต้องทำเป็นสิ่งแรกเลยนะครับ ก็คือเปิดทางไหลของเงินพิมพ์มาพร้อมกัน เปิดทางไหลของเงิน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะครับ คุณต้องเปิดทางไหลของเงิน ยกตัวอย่างง่ายๆ ในยุคนี้ ถ้าคุณต้องการมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วนะครับ คุณจะต้องมีตัวตนในโลกออนไลน์ หรือคุณจะต้องเอาสินค้าของคุณเข้ามาทำในออนไลน์ เข้ามาขายในออนไลน์ แล้วคุณจะรวยอย่างรวดเร็ว แล้วเรื่องต่อมานะครับ คุณต้องลงทุนในความเชื่อของตัวเอง ลงทุนในความเชื่อของตัวเอง พิมพ์มาพร้อมกัน ความเชื่อมันฟรี ความเชื่อของคุณมันเป็นสิ่งฟรี เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนกับความเชื่อของตัวเองนะครับ คุณจะสำเร็จมากกว่าเดิม สิบ เท่า ร้อยเท่า คุณต้องเชื่อว่าคุณสำเร็จแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเชื่อว่าคุณร่ำรวยมั่งคั่งแบบไร้ขีดจำกัด ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองได้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องต่อมาคือการมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง พิมพ์มาพร้อมกันนะครับ คือคนหลายๆคนเขาตั้งเป้าตามคนอื่น เขาอยากรวยตามคนอื่น แต่คนสำเร็จและมหาเศรษฐีหลายๆคนนะครับ เขาจะมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง แล้วเป้าหมายนั้นมันไม่เกี่ยวกับใครเลย มันเกี่ยวกับความต้องการของเขา ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง เป้าหมายนั้นมันต้องสะเทือนจิตสะเทือนใจของคุณ มันต้องทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น เพราะมันเป็นเป้าหมายของคุณอย่างแท้จริง เรื่องต่อมาคือเป็นผู้นำพิมพ์มาพร้อมกัน เป็นผู้นำคนสำเร็จและคนมั่งคั่งร่ำรวยหลายๆคนนะครับ ไม่มีใครเป็นผู้ตามเลย เขาเป็นผู้นำ เขาทำธุรกิจของตัวเอง เขาสำเร็จด้วยตัวของเขาเอง เขาเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องนั้น เศรษฐีที่รวยติดอันดับโลกนะครับ ไม่มีใครเป็นผู้ตามเลย มีแต่คนที่เป็นผู้นำในสาขานั้น ในอาชีพนั้น ในธุรกิจนั้น แล้วเรื่องต่อมานะครับ มีความสุขกับสิ่งที่ทำ พิมพ์มาพร้อมกัน มีความสุขกับสิ่งที่ทำ สิ่งนี้สำคัญมาก เรื่องนี้สำคัญมาก Joy is the key กุญแจสำคัญมันคือความสุข มันคือความสนุกที่คุณได้ลงมือทำ ให้ลงมือทำแบบมีความสุข อย่าไปเครียดกับชีวิต คุณจะรวยแบบเครียดเครียด หรือคุณจะรวยแบบมีความสุข คุณสามารถเลือกได้ แล้วถ้าใครนะครับต้องการมั่งคั่งร่ำรวยแบบมีความสุข และหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้เลย วิชาหาเงินแบบคนรวย หรือใครที่ต้องการสร้างรายได้เสริมเดือนละ เก้าหมื่น แบบนี้นะครับ คุณสามารถทำตามหนังสือเล่มนี้ได้เลย